ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาพบผมเดี่ยวอีกแล้วนะครับกับการินบ้านสวยนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้ผมจะพามาส่งบ้านสวยบ้านแม่อะไรนะ
บ้านแม่แจ๋งครับผม
กับน้องปืน
อ่ากับพี่ปืน
เนาะอ่า
ครับผม
บ้านตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเออลืมบอก
อยู่ที่บ้านสะแบงตำบลสะแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผมอ่า
เออ อยู่หนองหานอยู่หนองหานอยู่หนองหานอุดรเนาะ
หนองหาน ครับผม
เอา ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นใครที่สนใจนะ
อ่า
อ่าโปรโมชั่น
โปรโมชั่นตอนสร้าง
แถมอะไรบ้าง
ณวันนี้ที่สร้าง
อ่า
มีแถมคือแอร์หนึ่งเครื่องเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่องครับผมอ่า
เออ อ่าเซ็นสัญญาก่อนวันที่
ก็เซ็นสัญญาก่อนวันที่สามสิบมิถุนา
อืม
อ่าณวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดพฤษภาอ่า
อ่า เป็นราคา
เป็นราคาเดิมแต่ถ้าใครไปสร้างหลังจากนั้นนี่มีอาจจะราคาปรับขึ้นเล็กน้อย
ราคาเดิม หลัง
ตามความต้องการ
หลังจากออกพรรษาอาจจะมีการปรับราคาขึ้นเนาะอ่าถ้าสร้างตอนนี้ประหยัดเป็นแสนเลยนะประหยัดเป็นแสนเลยนะ
ครับผม ครับ เป็นแสนเลย ถูกต้องครับ
เอา มาใครที่สนใจเดี๋ยวฝากก่อนใครที่สนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์
อ่า
แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์นะครับหรือว่าถ้าเข้าไปในเพจการินบ้านสวยเนาะ
ครับ ครับผม
เข้าไปดูไปชมมาได้มีทุกแพลตฟอร์มเนาะ
ใช่ครับผม
เอา บ้านหลังนี้
อ่า
อ่าราคาก่อสร้างอยู่ที่ตอนนี้ตอนนี้นะก่อน
ณเวลานี้
อ่าตอนนี้
หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นบาทครับผม
อ่า
อ่า
ก่อนเดือนตุลานะก
ถูก่
อนเดือนตุลายังเป็นราคานี้อยู่
ถูกต้องครับ
เนาะก่อสร้างก่อนเดือนตุลายังเป็นราคานี้อยู่
ถูกต้องครับ
หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นบาท
ถูกต้องหนึ่งร้อยยี่สิบสามตารางเมตร
เนาะ ร้อยยี่สิบสามตารางเมตรหน้ากว้างเท่าไหร่
หน้ากว้าง หกจุดห้า เมตรครับผม
อ่าใครที่มีพื้นที่แคบๆอย่างนี้ พื้นที่หน้าบ้านไม่กว้างอ่ะอย่าว่าแคบไม่กว้าง
ไม่กว้าง
อันนี้แค่เก้าเมตรนะ
เราทำได้เราทำได้อ่า
เก้าเมตร อ่าหน้าบ้าน เท่าไหร่เว้น
หกจุดห้า
หกจุดห้า เมตร
ถูกต้องครับ
บ้านขนาด กี่ห้องนอน
บ้านขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำ
สามห้องนอนสองห้องน้ำเนาะ
อ่า
เอาเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมข้างในนี่อย่างสวย
ครับผม
งามเลยล่ะเอาหลังคา หลังคากระเบื้องเลย
หลังคากระเบื้อง เอส ซี จีสีเทาปีกนางนวลอ่า
เออ สีเทา สีเทาปีกนางนวลเป็นตัวเริ่มต้น
ถูกต้องครับ เป็นตัว standard
ผนังก่อด้วยอิฐอะไรเว้น
อิฐมอญแดงครับผม
เอออิฐมอนอิฐแดงเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของการีบ้านสวยตัวเริ่มต้นนี่เป็นอิฐแดงอยู่แล้วใครจะเปลี่ยนเป็นอิฐมวลเบาก็ได้
ครับผม ครับ ได้หมดเลย
ฮะเป็นอิฐมวลเบาก็ได้เหมือนกัน บ้านขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำ
ถูกต้องครับ
ด้านใน สวยกว้าง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่า บ้านตัวนี้นี่ยกสูงยกสูงหนึ่งเมตรนะ
หนึ่งเมตรบันไดห้าขั้น
ยกสูงหนึ่งเมตรบันไดห้าขั้นเนาะ
ครับ
ตกแต่งหน้าบ้านแบบนี้เลย
ครับผม
สีสีอะไรเว้นเนี่ย
เอ่อจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆหรือถ้าศัพท์วัยรุ่นเขาเรียก earth tone earth tone อ่า
กระเบื้อง
ครับผม
กระเบื้องเป็นออกสีน้ำตาลอ่อน
นี่ อ่อนๆหน่อยครับ
เนาะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ใช่อะไรด้วยกันนะ
ครับผม ไม่ใช่อันเดียวกัน
อ่าแต่ไม่ใช่อะไร
อันนี้จะสว่างกว่า
อ่า ส่วนสีตัวบ้าน
ครับผม
ออกเป็นอมฟ้า
ครับผม
เป็นเป็นสี เทาๆแหละ
เทาๆครับผม
อ่าแต่อมฟ้าข้างล่างเป็นอมฟ้ากันเปื้อนนะครับเนาะแล้ว
ครับผมก็จะเข้มขึ้นมาหน่อย
แล้วก็วิ่งบัว รัดรอบอ่าบัวแปดเซนเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
อลูมิเนียมแม่เลือกใช้เป็นสีดำ
สีดำ
เนาะสีดำ
ครับผม ครับ
ด้านข้างเข้าไปไม่ได้
อ่า
ยาวเท่าไหร่นะเพื่อนด้านข้างนี้
ยาวหลังนี้ยาวมาก สิบแปดจุดห้า เมตร
สิบแปดเมตรนะใครที่ใครบอกว่าทำไมบ้านแม่หลังด้านหน้าเล็กๆทำไมแพงจังคุณนะสิบแปดเมตรติดแอร์ซีตัวเลี้ยงอยู่ป่านโรงงาน
อ่า อ่า ลึกนะครับ
เห็นป่ะคุณ
เนี่ย
อ่าอันนี้ลึกนะลึกนะ
ลึกมาก
ลึกนะ อันนี้บันไดเราห้าขั้น
ห้าขั้น
จมูก บันไดเป็นอลูมิเนียม
มีเนียม
เนาะ
เงางามสวยงาม
กระเบื้องเลือกได้อันนี้
ถูกต้องครับ
แม่เลือกเป็นเป็นสีเทา
ถูกต้องครับ
ผิวด้านนะเป็นด้านสวยนะ
ครับ สวยครับสวย
ลายนี้แล้วมันไม่ลื่นนะไม่ลื่น
ไม่ลื่นนี่
อ่า ส่วนเฉลียงหน้าบ้านขนาดเท่าไหร่เว้น
สองคูณสามจุดห้าเมตรครับผม
สองคูณสามจุดห้าเมตรเป็นกระเบื้องขนาดสี่สิบคูณสี่สิบ
ถูกต้อง
กระเบื้องเฉลียงแม่นี่ถูกใจผมมากมันสวยเด้
ถูกต้อง สวย
มันง่ามมีเหรียญเป็นสีขาวๆนวลๆอ่ะเหมือน
เหมือนไข่มุกเหมือนไข่มุกเลย
เออมันมันขุ่นๆมันสวยนะเหมือนก้อนเมฆเลยล่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มี มานั่งให้เนาะด้านข้างมีมานั่งให้ตรงนี้เลย
มานั่ง ครับ
มานั่งเราแถมให้นะ
นอกจาก แถมให้นอกจากมานั่งเรามีราวสแตนเลสแถมให้อีก
อ่าเราจะเหลือแถมให้
อ่า ถูกต้อง
แล้วก็โคมไฟเรามีโคมไฟหน้าบ้านให้เนาะ
ครับผม ใช่
ส่วนประตูอ่าประตูแม่เอาเป็นอลูมิเนียมสีดำเนาะแม่ไม่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเป็นประตูไม้ถ้าใครเปลี่ยนเป็นประตูไม้ก็ได้เหมือนกันเป็นเงินเพิ่มนิดหน่อยเนาะ
อลูมิเนียม ครับ ใช่ครับ ได้เหมือนกัน ถูกต้องครับ
ไปมา เดินเข้ามาครับเจอห้องรับห้องรับแขกห้องแม่นี่ใหญ่ๆเอานี่ก่อน
อ่า
ห้องรับแขกนี่ก่อนเท่าไหร่เว้น
ขนาด สามจุดห้าคูณหกจุดห้า เต็มเต็มที่เลย
อ่าสามจุดห้าคูณหกจุดห้า
อ่า ใช่ครับ
นี่กว้างๆสิเลยสามารถติดทีวีได้อยู่ฝั่งนี้เนาะกระเบื้องเป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบใสเงากระเบื้องแม่สวยมากนี่กระเบื้องแม่สวยมากเลย
ติดทีวี อ่า ถูกต้องครับ ครับ อ่า
ส่วนพันตัวบัวกันเปื้อน
เรามีให้เราแถมให้เลือกสีเลือกลายได้เลย
บัวกันเปื้อนนี้สวยเด่นเลย
ถูกต้องครับ
มินิมอลเว้ยเพื่อนมินิมอล
มินิมอลมินิมอล
มินิมอลมินิมอลโคตรงามเลย
ครับ
นาฮัก
ใช่ครับ
เนาะเข้ากับสีบ้านสีทาบ้านก็เป็นสีอ่าควันบุหรี่ออกเข้มหน่อยนิดนึงเนาะแล้วก็เรา
ใช่ครับ ครับผม
skim ผนังให้
ครับ
มี skim ผนังให้เหมือนเดิม
ให้ฟรี
ฝ้า
เราแถมให้อีกเรามีให้อ่า
ฝ้าตัวนี้เราแถมให้
เราแถมให้
สูงอีกประมาณสามเมตรยี่สิบนะตรงกลางนี้นะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อันนี้เราแถมให้ไฟซ่อนเราแถมให้
ใช่
เนาะแต่โคมไฟตรงกลางนี้เป็นส่วนต่างนิดหน่อย
แม่เลือกมาเองครับอันนี้แม่เลือกมาเอง
เอออันนี้แม่เลือก
อ่า
เป็นส่วนต่างนิดหน่อยแอร์เราไม่ได้แถมให้นะ
แอร์แอร์ไม่เกี่ยวครับ <laughs> ครับ
อ่าแอร์ไม่ได้แถมให้มุ้งลวดไม่ได้แถมให้อันนี้เขาต้องบอกชัดเจนเนี่ย
ครับ
การลิ้นบ้านสวยต้องชัดเจนอยู่แล้ว
อ่า
ที่ที่ผมบอกว่ามันกว้างอ่ะพี่มันมีมีโถงทางเดินมีอีก
ไม่ เต็มที่
บ้านแม่ยาวสิบแปดเมตร
ใช่
โถงทางเดินสวยๆอย่างนี้เลยตัวจริงอ่ะสวยมากพื้น พื้นผนังฝ้าเป็นสีขาวประตูสีขาว
ถูกต้องครับ
เล่น อ่า กันเปื้อน
นี่
สีมินิมอล
ใช่ครับ
มินิมอลนี่งามลายไม้เนาะ
ครับ
เป็นโถงทางเดินจะเป็น วางโซฟาหรือจะจัดเป็นโซน
กินข้าว
กินข้าวหรือโซนอะไรก็ได้เนาะ
ได้หมดเลยครับ
มันเป็นทางเดินไม่ไม่ได้เล็กเท่าไหร่เว้นเท่าไหร่นะ
ครับ ขนาดสามเมตรคูณสิบห้า
สามคูณสิบห้าเมตร
กว้างยาวมาก
สามคูณสิบห้าเมตรยาวๆอย่างสี่เลยเป็นโถงทางเดินมีโคมไฟแบบนี้ให้สวยๆนะฮะอ่า
ใช่ ใช่ ยาว
แล้วก็บ้านขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำห้องนอนที่หนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้า
นะครับ ถูกต้องครับ อยู่นี่ครับ อ่า
นี่เดี๋ยวเขาพาของเมืองนี่ก่อน เนี่ยเห็นไหมประตู ประตูสวยๆนี่
สวยครับเข้ากับตัวบ้าน
ประตูสวยนะ
ครับ
มีเล่นเซาะร่องเนาะประตูเลือกได้
ครับ
ลูกบิดเลือกได้
ครับ
อันนี้มีของแล้ว
มีของแม่เตรียมจะตกแต่งบ้านแล้ว
แต่ว่าแม่บอกว่าเขาได้เขาได้เลยเดียวนี่มา
อ่า นะครับ
ขนาดเท่าไหร่เว้นห้องนี้
สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรครับห้องนี้
สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตร
ถูกต้องครับ
โซนหน้าบ้าน
หน้าบ้านเป็นห้องพี่ปืน
อ่าห้องพี่ปืนห้องลูกชายใครบอกว่าบ้านหลังนี้เล็กมาเมืองมาเมืองมาเมืองซะก่อน
อ่า ครับ ครับ
นี่ห้องโซนหน้าบ้านดูหน้าบ้านเล็กๆแต่ข้างในอย่างกว้างเหมือนคนละหลังเลยไป
ครับ ใช่ครับ
มาเดินมาโซนนี้นี่
อันนี้เป็นห้องพ่อแกเป็นพูดผิดคงไม่เป็นไรหรอกนะ
ห้องคุณพ่อห้องคุณพ่ออ่า
อ่า อันนั้นห้องห้องห้อง
นี่ห้องพี่ปืนอยู่นี่มั้งนี่
ห้อง ใช่ครับ
เดินมานี้มานี้ ตรงนี้จะมี ห้องนอน
ครับ
ห้องนอนอีกห้องที่สองห้องที่สามแล้วก็จะเป็นห้องน้ำ
ครับ ครับ
เนาะห้องน้ำรวมห้องนี้ห้องที่สามจะมีห้องน้ำในตัว
ห้องแม่
ประตูเหมือนกัน
ห้องใหญ่ ถูกต้อง
ประตูประประตูอันนี้แม่ยังสวยเลยเนี่ย
ครับนี่
ประตูห้องน้ำเนี่ย
เล่นลายสวยงาม
สวยนะ มาไปห้องนอนที่สองเหมือนกันประตูอะไรเหมือนกันเลือกได้
ครับ
เลือกเลยเรามีราคาให้นี่ผู้แม่ใจดีเลยแม่เปิดแอร์ให้ทุกห้องเลย
อ่า ครับ
คุณแม่ใจดีมากนะครับแม่เนาะ
นี่
นี่อันนี้ขนาดเท่าไหร่เว้นห้องนี้
สามจุดห้าคูณสามจุดห้านี่
สามจุดห้าคูณสามจุดห้า
ใช่ครับ
ห้องใหญ่เหมือนกัน
ใช่
ผนังสกิมให้
สกิมให้ฟรี
บัวกันเปื้อนเราก็แถมให้
มีให้ มีแถมให้
อ่า ตัวประตูหน้าต่างเราก็มีให้
จะมีให้แต่ห้อง
เป็นบานสีอย่างนี้เลยแต่ไม่ได้มีมุ้งลวดนะ
ครับห้องนี้จะพิเศษหน่อยจะมีไฟซ่อนฝ้าเพิ่มขึ้นมา
อันนี้เป็นงานเพิ่ม
งานเพิ่มเติมครับผม
นี่สวยฝ้าหลุมสวยมาก
สวยงามถูกต้องครับ ใช่ครับ
แผ่นแผ่นเรานี่เป็นแผ่นแผ่นยิปซัมของ เอส ซีจี
เอ ซีจีตาช้างใช่ครับตาช้าง
นะตาช้าง เนาะ เออเอาใส่ของคุณภาพดิ
ใช่ครับ
เนาะสีก็คุณภาพสีสิบห้าปีเนาะ
ถูกต้องครับรับประกันสิบห้าปี
ไป ห้องบ้านเล็กๆแต่ห้องเนี่ยใหญ่นี่ห้องกว้างๆสิเลยไปว่าห้องน้อยมีอีก
กว้างขวาง
ห้องห้องที่สาม นะห้องที่สามอยู่ตรงข้ามกัน นี่ อยู่ตรงข้ามกัน
ครับ อ่าห้อง
หาเท่าไหร่เว้น
ห้องนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นสี่คูณสามจุดห้าเมตร
อ่าสี่คูณสามจุดห้าเมตร
อ่า ครับ
เหมือนกันตกแต่งเหมือนกันกระเบื้องเงาเงาตัวเดิมกระเบื้องอย่างสวย
ถูกต้อง ใช่ครับ
อ่าบัวบัวเปื้อนก็สวย
ใช่
เนาะผนังสกิมให้โคมไฟเป็นแบบนี้เลย
สกิมให้ ใช่ครับแม่แกเลือกเป็นของห้องนอนแม่อันนี้
อ่า ไม่มีฝ้าหลุมตัวนี้
ไม่มีครับถูกต้อง
ส่วนแอร์แม่ติดเอง
ติดเองครับ
มาดูห้องน้ำในห้องนอนของแม่
อ่า
นี่ห้องน้ำในห้องนอนของแม่
ห้องนี้ใหญ่
อู้ยห้องคนใหญ่เลยดูบ้านหลังเล็กนิดเดียวนะดูห้องน้ำอ่ะเบนห้องห้องน้ำห้องนี้ใหญ่มากเลยขนาดเท่าไหร่เนี่ยเบน
ครับ สองคูณสามเมตร
สองคูณสามเมตรอู้ใหญ่นะนี่เว้นเว้นสูงประมาณเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ ร้อยแปดสิบนี่
ผมเว้นกลางมือออกสบายเลยผมเว้นร้อยแปดสิบเนี่ย
เหลือ เหลือเฟือนี่เหลือเลย
เออ
อ่า
โซนนี้ก็ผีโอ้โหยาว
กว้างครับ
ยาวเลยช่องเก็บของเนาะกระเบื้องกันลื่น
ถูกต้อง เป็นแบบด้านหน่อย
อ่าพื้นลดสเต็ปให้กระเบื้องเลือกได้เขามีพิธีภาพไปเลือก
ลดสเต็ปครับ ห้องนี้จะพิเศษหน่อยจะมีปลั๊กไฟ
อืม
เอาไว้ติดพัดลม
เออติดพัดลมติดพัดลมอ่ะติดผนังก็ได้เนาะ
อ่า ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อันนี้ อ่ะแผงกั้นแม่เอาเป็นแผงเกาะ
บางไอถูกต้องครับ
เนาะ ออกแบบอย่างนี้เลยด้านหลังก็เป็นลายกระเบื้องอีกลายหนึ่ง
ใช่ครับ
เนาะตกแต่งออกแบบร่วมกันกับทางการลินได้บ่บ่จำเป็นต้องแบบนี้หรือเฮามีแบบที่ถูกใจอยู่แล้วเฮาส่งมาก็ได้อุปกรณ์สุขภัณฑ์เรามีให้
ครับ มีให้ครบ
สุขภัณฑ์ก็มีให้
ถูกต้องครับ
อ่างล้างหน้าเราก็มีให้เราพาไปเลือกได้
นี่ ถูกต้อง
ใครชอบแบบไหน เรทไหน
คุยกันได้
พาไปเลือกได้หมดมีราคาหลักร้อยยันหลักหมื่นนะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ยันหลักหมื่นหลักแสนนะมีเหมือน
มีทุกรูปแบบ
เนาะ ข้างในก็สวยเป็นสีครีม
ครับ
สีครีมครีมเนาะแล้วก็มีช่อง ระบายอากาศให้
ใช่ครับ
ให้ความร้อนเข้ามา
ใช่
เนาะระบายอากาศความไป สวยๆไป
ครับ
อ่าต่อไปเป็นห้องน้ำห้องที่สองเป็นห้องน้ำรวมนี่
ครับผม นี่เดินออกมาเจอเลย
อยู่ตรงข้ามห้องนอนสองห้องนอนสาม
ครับ
ประตูเป็นลายอย่างนี้เลย
สวยงาม
ไม่สวยนะดูเหมือนเหมือนไม้จริงเลย
ใช่ครับ
สวยๆไปเลือกได้นะนี่นะ
นี่
อันนี้เป็นโทนสีขาว
ครับสว่างตา
นี่ สวยเหมือนกันขนาดเท่าไหร่เว้ย
หนึ่งจุดห้าคูณสองจุดเก้า
ห้องนี้
เมตรครับผม
หนึ่งจุดห้าคูณสองจุดเก้า เมตร
ถูกต้องครับ
กระเบื้องเป็นแบบใหม่นะ
คนละแบบ
คือคนละแบบแต่ก็สวย
ครับ
อันนี้เป็นสีอ่อนพอลด step มาเป็นโซนเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นแต่ลายเดียวกันเนาะ
ครับ จะดุดันขึ้น
ผนัง เลือกได้
ครับ
ด้านหลังเป็นลายนี้เลยแล้วก็มีช่องวางของอีก
ใช่
สองช่อง เราเลือกเราออกแบบได้
ถูกต้องครับ
อ่าใครมีแบบไหนสไตล์ไหนก็ส่งมาได้ออกแบบร่วมกันได้
ส่งมาดีไซน์ร่วมกันอ่า
เหมือนเดิมอุปกรณ์สุขภัณฑ์เรามีให้
มีครบ
อ่าแต่ว่าตัวนี้เป็นอ่างแบบ
อ่างวาง
อ่าง ตั้งลอย
ครับ
อ่าสวยนะอ่างแม่นี่
สวยงาม
มีเราทำเคาน์เตอร์ให้แล้วก็มีอ่างให้
ตามให้ ครับ
กระจกก็แถมให้
แน่
อุปกรณ์เรามีให้ครบเนาะ
ใช่ครับใช่
ไป ห้องต่อไป ครับนี่อันนี้เป็นโซนห้องนอน
ครับ
ห้องยางมีอีกหน่อยหนึ่งของโถงของโถงแม่งามๆอันนี้จะเป็นห้องครัว
นี่ ห้องครัว
เราเลือกเป็นประตูบานเลื่อนสไลด์
สไลด์มา
แหมสไลด์อย่างที่ฟืบเนาะเป็นบานเลื่อนสไลด์
อ่า สไลด์ลื่นๆเลย
ด้านด้านล่างไม่มี
ไม่ลดสเต็ป
ไม่มีรางไม่มีอะไรนะ
ใช่ครับ
เราสามารถกวาดฝุ่นได้นี่กวาดออกไปหลังบ้านได้
ใช่
บ่ติดหยังมา
มามา
เข้ามา ดูบ้านหลังเล็กนะผมยังย้ำอีกเทื่อนึงนะบ้านแม่หลังบ่ใหญ่
นี่ ครับ
แต่ห้องครัวขนาดเท่าไหร่เว้นเนี่ย
สามคูณหกครับ
สามคูณหกเมตร
ครับ
ป้าดห้องครัวแม่บ้านหลังน้อยๆเบื้องหน้าบ้านร้อยนิดเดียว
ใช่ อ่า
แต่ห้องใหญ่ทุกห้อง
ใหญ่
ขนาดสามคูณหกเมตร
ครับ
กระเบื้องพื้นเป็น
หกสิบคูณหกสิบ
กระเบื้องพื้นเป็นหกสิบคูณหกสิบ
ถูกต้อง
ผนังก็เป็นอย่างนี้เรา skim ให้เหมือนเดิมในห้องครัว
สกิมให้นะ ครับ
เราแถมเคาน์เตอร์ให้
เราแถมให้สามเมตร
เราแถมให้สามเมตรประมาณนี้เลยแต่ของแม่น่าจะเพิ่มนิดหน่อย
ครับ แม่ขอจัดเต็ม
เออแม่ขอเต็มพื้นที่เนาะอันนี้เขาบอกกันตั้งแต่ก่อนออกแบบก็ได้หรือว่าเขาจะเพิ่มงานเพิ่มที่หลังก็ได้
ถูกต้องครับ ใช่ ระหว่างทำก็ได้
ใช่ อันนี้แม่ปูยาวเลยแม่เคาน์เตอร์ยาวเลยมี
ครับ
บานซิงค์ให้
บานซิงค์บานคู่บานเดี่ยวบานแก๊สมีให้หมด
อ่าเรามีให้สามชุด
ถูกต้อง
อ่าเรามีให้สามชุดเนาะแต่ว่าถ้าจะเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้
ใช่ ครับ
อันนี้เราเรายังไม่แถมนะ
แล้วยังไม่ได้แถมแม่แม่ซื้อมาให้ติดตั้งให้เลย
ชัดเจนชัดเจนวะ
ครับ
ชัดเจนวะ <laughs> ยังว่าแถมอันนี้เรามี
นะ
อันนี้ให้บะซิงค์ล้างจานสองหลุม
ครับสองหลุม
เรามีซิงค์ล้างจานให้สองหลุม
ถูกต้อง
เนาะกระเบื้องตัวกระเบื้องเคาน์เตอร์เราก็
ครับ
อ่าให้เลือกได้
ให้เลือก
เนาะเราเลือกได้
กันเปื้อน
กันเปื้อนกันเปื้อนลายลายกันเปื้อนแม่สวยนะ
ครับปกติเราให้หกสิบเซน แต่แม่ขอบอกว่าปูสุดเลย
อืม อืม
แม่ขอปูสุด
ปกติเรากันเปื้อนให้ประมาณนี้
นะ หกสิบเซน
อ่าถ้าจะปูสุดก็เป็นการเพิ่มหรือแจ้งไว้ได้ตอนออกแบบเนาะ
ถูกต้องครับ ครับ
ใหญ่สวย
สวย
ใครบอกบ้านแม่เล็กนี่อันนี้เป็นประตูหลังบ้าน
อ่า
นี่เป็นประตูหลังบ้านเนาะ อ่าเป็นประตูหลังบ้านทางออกหลังบ้านไปเอาเสร็จเรียบร้อยปะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่ เมื่อนี้เขาอยู่บ้านหยังกับแม่เนี่ย
บ้านสะแบงจ้า
บ้านสะแบงเลย
ค่ะ
ตำบลสะแบงรถไล่ไหล บ่แม่นเสียงแมงวัน <laughs> เสียงรถแมวอยู่นี่เอา
เสียงรถ
มื่อนี้เขามาส่งบ้านแม่แม่เจ๋ง
แจ๋ง
แม่เจ๋ง
จ้า
อ่ากับน้องหยังกับแม่น้องปืน
น้องปืน
แล้วก็พ่อหยังไง
พ่อพ่น
พ่อพ้น
ค่ะ
แม่เรามักแห้งเด้ การินนี่
ค่ะ
แม่ไปเห็นอยู่ไสแม่
แม่เห็นใน YouTube จ้ะ
ไปเห็นใน YouTube
จ้ะ
เห็นบักเบนไหมแม่
บ่เห็นลูก
ไม่รู้ <laughs>
ค่ะ เห็นลูกผู้เดียวแม่คิดว่าลูกสร้างบ้านบ้านจัดสรร
มันจะสัน
จ้าที่แรกนึกว่าเป็นเป็นบ้านจัดสรร กับก็บ่ได้ติดตามโดนเท่าใดหรอกเห็นแล้วก็เหมือนถูกชะตาแล้วก็ตัดสินใจเอาเลยเพราะ
มักเลย
ค่ะเพราะว่าปกติแม่ก็สิเป็นคน เลือกเยอะอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าอิหยัง
ครับ
บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดก็เลยตัดสินใจเอา
อันนี้หลังหลังแรกมาแม่
ค่ะ <laughs> หลังเลยแล้วก็เข้าไปบริษัทเลย
<laughs>
ค่ะขนาดลูกบอกว่าสิยกให้แม่มกราแม่นบ่
ครับ
แม่บอกว่ายกให้แม่เลยยกยกเลยยกเลย
อืม
จ้า
แม่เป็นยังไงเขาเห็นทีที่ที่เขาบอกกว้างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ที่เขาแค่ประมาณสิบเมตรบัดนี้บ้านออกมา มันถือใจแม่บ่มันแคบมันน้อยบ่
บ่จ้ะ ถูกใจอยู่
ถือใจ
ค่ะแต่เฮ็ด
แม่เลือกเองหมด
อันใดคะ
แม่เลือกเองหมดอุปกรณ์
ค่ะ แต่ว่าแบบบ้านนี่การินเลือกให้
กาลิการินออกแบบให้ภายในเป็นยังไงแม่
ค่ะ ภายในก็บ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้ <chuckles> คิด
คนเขามานี่ เห็นสำนีโอ้ยบ้านหลังบ่ใหญ่เขาไปเมืองข้างในติล่ะ
จ้ะ ค่ะ
แม่เนาะ
ค่ะ
สร้างจนตกใจไปแล้วเห็นหน้าบ้านเขาไปเบิ่งในบ้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอา
เพราะว่าแม่เลือกบ่ได้เนาะ หน้ามันแคบก็ให้พวกลูกเลือกให้ ตัดสินใจให้ ก็บ่ได้
อันนี้อันนี้แม่สร้างสร้างเพื่อเกษียณบ่แม่แม่อายุเองมันบ่ครับหรือว่าเป็นเรือนหอของน้องครับ
การ ก็กะว่าสิให้น้องปืน
อืม
คัน คันสมมุติว่าแม่มีตังอีก แม่ก็สิให้มาสร้างในสวนให้อีก บ่เอาสามห้องนอน เอาสองห้องนอน
สองนอน
ค่ะ
ได้แม่ได้จังไดแม่ก็ติดต่อมาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
พิเศษเดี๋ยวหลังสองเนาะแม่เนาะแพงพิเศษ
เพิ่มเพิ่ม <chuckles>
แพงพิเศษบ่ดอกเอาถ้ากะลิ้นบ้านสวยกะต้องเออเดี๋ยวบอกถามแม่ก่อนแม่ย่านอยู่บ่ย่านกะลิ้นหนีอยู่บ่
อั่น บ่
หนีงานบ่
ถ้าแม่ ถ้าแม่ย้านนะ แม่บ่จ้างการินเลย
เออ
แม่เป็นคนที่บ่ไว้ใจคนที่สุดเลย แม่อยู่ในค่ายทหารน่ะ
เออ
แม่เป็นคนบ่ค่อยเชื่อคน บ่รู้ว่าเป็นหยังแม่ถูกชะตากับลูกเวลาไปรีวิว
อืม
แบบจั่งใดล่ะ
เป็น
มัน มันเบิ่งออกแหมลูก
บ่บ่บ่หนีบ่ถิ่มแน่นอน
บ่ จ้ะ
แบงสิเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ เพราะว่าเดี่ยวก็เวลาเว้าหยังก็มีความจริงใจอยู่ แม่ก็เบิ่ง
แม่นบ่แม่จริงใจยืนบ่ครับ
จ้ะ ก็เว้าโป๊กโป๊กคือแม่ นิสัยคือแม่ถ้าดีก็ดี
<laughs> ครับผม
ถ้าร้ายก็ <laughs>
ครับ เอากะ
อันใดบ่อันใดคำเว้าบ่ดีตัดออกเด้อลูกเอ้ยมันบ่เหมาะเดะ
บ่หนี ได้ ได้หมอทุกคำแม่หมอทุกคำ
เออลางเที่ยแม่แม่ก็สิเว้าตรงไปแหน่ เออ
บ่หนีเนาะแม่เนาะ
บ
บ่หนีมั่นใจได้เชื่อ
่ บ่ สุดกับแม่ที่บ่ แม่เป็นคนที่บ่ค่อยไว้ใจคน
ครับ
ค่ะ แล้วแม่ก็บ่ได้ติดตามลูกแบบแต่เริ่มต้นเดะ
ครับ
แม่ก็เห็นลูกถ่าย แม่ก็คิดว่าลูกอยู่หนองคายแม่นบ่
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจบ่โดนเดะ พ้อจนลาออกแล้วแม่ตัดสินใจโทรหาเลย โทรหาแล้วก็มาอุดรเลย
ครับ
แล้วก็ไปบริษัทเลย
ครับ
ทั้งทั้งที่อาเดี่ยวบอกว่าแม่มื้อนี้บ่ต้องมาได้บ่ ผมสิไปธุระ สิเข้าไปตอนนี้ เฮ็ดที่ดินเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออ เข้าไปเลย
อืม
จ้ะ แล้วก็ เพิ่นก็ตามออกมาบ้าน เซ็นสัญญาสร้างเลย
ครับ
เออ ถมที่ยังอยู่เพชรบูรณ์อยู่
ครับเอาแม่บอกเขาเนี่ย
แม่
หนีบ่กะกาลิ้นบ้านสวยแม่สร้างบ้านกับกาลิ้นบ้านสวยนี่หนีบ่
บ่จ้ะ บ่
มั่นใจ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วบ้านออกมาเป็นไงสวยถึกใจแม่บ่
ถูกใจ
หันไปบอกเขา สวยถึกใจ
<laughs> สวยถูกใจจ้า
ผู้ใดย่านหนีระวังดีๆผม
บ่มีหนีค่ะบ่มีหนี
อ่าผมมีหนี แม่เราก็เฮ็ดเราสบายใจ
แม่แม่แม่รับประกันให้เลย
บ่ต้องมากังวลว่าสิเบิกงวดก่อนสร้างสีหนีบ่
ฮะ จ้า บ่ สิให้หมดการินยังบ่เอา
สิให้หมด บ่บ่เอาบ่ได้เพราะว่า
ฮะ
มันยังบ่ถึงงวด
มีแต่บอกให้มีแต่บอกให้การินมาท่วงท่วงท่วงแม่
เห็นบ่ล่ะ อืม แม่ แม่หอบมาให้เลยเนาะ
เห็น
เอากับแม่บ่ได้ต้องเขาต้องเขาก็เบิกเป็นงวดเป็นงวดไป
ค่ะ เห็นนั่นเห็นอยู่โฮมโปรให้อยู่โฮมโปรเลยแม่แม่บ่ได้คิดหยัง
อืม
ขนาดการ์ตูนออกมาหาแม่หน่อยมาตรวจงานหน่อยแม่จะเอาตังค์ให้สองแสนเพิ่นก็ออกมา
อืม
เออเพิ่นก็ออกมาพวกโตบ่ต้องให้อาเดียวเด้อพากันแบ่งกันโลด
ครับ <laughs>
<laughs> แม่บอกเออแม่ก็แซวน้องไว้จั่งซั้นล่ะเนาะแม่นบ่ล่ะ
เอา ครับเอาบัดนี้ถ้ากับลิ้นฉีกมอบของที่ระลึกให้แม่ดิแม่จะขึ้นบ้านใหม่เร็วนี่เนาะ
บ่ ค่ะ ขอบคุณนะคะลูกๆจ้ะ
แม่นว่าแม่ สิขึ้นบ้านใหม่เร็วนี่
อันเดือนหน้าจ้าเพราะว่าเดือนแปด
โอ้เดือนหน้า อ๋อเดือนแปดเอาอันนี้ก็ถ้ากับลิ้นบ้านสวยมอบไอ้กรอบรูปไว้ให้แม่เป็นที่ระลึกพ่อเป็นทหารมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องก็เป็นทหารมาแม่
น้องเป็นทหารหมอ
เป็นทหารหมอ
ค่ะ
หมอมาคือกันบ่เป็นหยัง
หมอมา <laughs>
เอา ก็เดี๋ยวทางการินบ้านสวยกับทุกคนเนาะแม่เนาะทีมงานก็ขอขอบคุณแม่หลายๆ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้พ่อกับแม่กับน้องอยู่ห่มเย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้แม่มีความสุขหลายๆเด้อแม่เด้อให้น้องเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานเด้อครับแม่ขอบคุณครับแม่ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ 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 จ้ะครับ แม่ก็สิอวยพรให้ลูก
ครับ
ให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ร่ำๆรวยๆมีงานหลายๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มาจ้างแม่ไปตรวจงานเด้อ <laughs> ก็ให้พี่ปืนไปขับรถให้ก็ได้
มาจากแม่ไปคุมงาน <laughs> ครับ ก็ ให้พี่
<laughs> พ่อสิเฝ้าบ้านแม่ขอบคุณหลายๆที่มาแม่อาจสิแบบจุจิจุกจิกแน่ก็อย่าว่ากันเด้อ
ครับ ครับ โอ้เป็นอย่างแม่ครับ
จ้าจ้าแม่ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับอ่า
พวกหนู เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อลูกเด้อมีความสุขถ้าแต่งงานก็อย่าลืมแม่โอเคนอกเรื่องเด้อนี่
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะลูกจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาถือไว้เว้น
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากๆค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อการินบ้านสวยมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับหรือว่าทักเข้าไปในเพจการินบ้านสวยหรือติดตามในแพลตฟอร์มไหนมีทุกมีทุกแพลตฟอร์มตอนนี้เนาะแตกต่างกันไปใครอยากดูยาวๆก็ YouTube Facebook ได้เนาะใน TikTok เราก็มีอ่าเอายังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
อ่า